สวัสดีครับ วันนี้เจอกับนัทเฟอร์กี้กันนะครับ วันนี้นะครับผมพามาดูรุ่น Next Gen Ranger Sport นะครับและรุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แถมชุดแต่งรอบคันเลยครับ ชุดแต่งรอบคันจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูนะครับ นะครับสำหรับโปรนี้นะครับ ออกรถใช้เงินออกรถที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้ชุดแต่งรอบคันเลยครับ เดี๋ยวจะมีชุดแต่งอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับ เริ่มที่ชิ้นแรกเลยครับ จะเป็นกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าของ Victor แบบใหม่นะครับ กระจังหน้าตัวนี้แถมให้ลูกค้าเลย แล้วก็สติกเกอร์ Ranger ข้างหน้าเลยนะครับ สวยงามเลยครับ ครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูทางด้านข้างนะครับ ทางด้านข้างของเรานะครับ จะใส่แม็กขอบ ยี่สิบ มาให้นะครับ แม็กขอบ ยี่สิบ ยางนะครับ ยางเป็นยางซูแม็กนะครับ สองเจ็ดห้า อาร์ ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมเลยครับ สวยงามติดซุ้มล้อมาให้เลยครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านข้างกันนะครับ ทางด้านข้างนะครับ รุ่นนี้ลูกค้าขอราวหลังคา แล้วก็ roll bar ของชุด Wildtrak นะครับ จัดให้ลูกค้าตามคำขอเลยครับนี่ครับ จะมีราวหลังคาของรุ่น Wildtrak นะครับ แล้วก็มี roll bar ของรุ่น Wildtrak เช่นกันครับ ติดในรุ่นสปอร์ตให้ลูกค้าเลยนะครับ รุ่นนี้ติดตั้งสวยงามเลยครับ ครับสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ ติดต่อนัทเฟอร์กี้นะครับ หรือพบกันที่โชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาพระราม ห้า นะครับ ติดต่อเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด ห้า แปด สาม สี่ ห้า ศูนย์ นะครับ หรือพบกันที่โชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาพระราม ห้า นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ